ก็สวัสดีคนที่หลงทางเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาอะไรนะ ตู้เฟสติ ตู้เฟสกัน ไอ้ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้ช่างมัน คลิปนี้ก็เหมือนเดิม อาจอาจอย่างดีแต่คลิปไม่มีเสียงนะ แล้วก็เปิดเลยนะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เรารีบรีบไปไหนเหรอรีบไปนอนนะดิรออะไร ก็จัดไปยาวๆนะ คลิปแรกก็เปิดครั้งแรกก็ใบลุงมาเลย ไปไหลต่อไป ก็ วันนี้ก็กะจะล้างตู้อยู่แล้วนะ ไม่ได้อะไรเยอะแยะ แต่ก็จะมาดูว่าจะได้เร็วหรือได้ช้าแค่นั้นแหละ ไปเราก็ไหลไป แล้วก็จะไปเรื่อยๆนะ ไอ้รูปที่เห็นข้างซ้ายจอนี่คุยกับเพื่อนนะ แต่แม่งอัดไปแล้วไฟเสีย จบเลย ไปไหลต่อไป วันนี้เราหวังไว้เยอะนะ ทั้งยุยทั้งแคลเฟสนะ เออ แล้วก็เปโกะนี่ต้องการเลย แล้วก็อะไรนะ อีกตัวอะไรวะ ลืมไปแล้ว ยุยเปโกลีน แคล ครบ ครบ ต้องได้อะ อย่างมากก็สามสี่ตัวไป เหมาหมดตู้มันต้องออกสักตัวบ้างแหละไป ต่อไป ว่าไง เราก็กดสูตรนิดนึง กดสูตรอะเป็นสเต็ปนะ แต่ ไม่รู้จะได้เปล่า ดวงอะต้องวัดดวงอะ คลิปนี้ก็อัดไว้นานแล้วนะเพิ่งมาทำโอ้โห ดองไว้เดือนกว่าๆนะ เพิ่งทำ คลิปสามสิบนาทีตัดสามปีก็เพิ่งจะเสร็จเองอะ ไป กดไป กดสู่ต่อไป เราก็ไหลไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเสียงแอนจะเข้าหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร ช่างมัน ก็ว่าไง ต่อไป ไม่มา คลิปนี้ไม่ต้องห่วง เอ้ย ใบลุงมาว่ะ แต่เป็นตัวซ้ำอีกแล้ว เราก็จะเหมือนจะรีบๆอะนะ จัดไป ไปเรื่อยๆ ทำให้คลิปมันยืดกันยาวไปเรื่อยเนาะ ไม่รู้อัดอัดไว้เกือบเท่าไหร่ ห้าสิบนาทีอะตัดมาเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ นั่งเปิดเป็นปีอะ คลิปนี้ก็อาจจะมีอะไรแปลกๆบ้างนะ ก็หาดูเอากันนะ รีบ ว่าไง ว่าไง เปิดต่อไปเลยนะ ตัวซ้ำเยอะแยะนะออก ออกบ่อยถือว่าดวงมันไม่ได้แย่นะดูทรง แต่แค่ตัวที่อยากได้มันไม่ออกเท่านั้นนะ นี่ก็เป็นเซิร์ฟ Japan นะ ไม่รู้จะ เฮ้ย ลุงอีกแล้วว่ะ ลุงมาบ่อยนะ แต่ไม่โหลดนี่ก็ไม่ได้นะ แบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับเนี่ย ไปต่อ โอ้ เราจะมาดูกันว่า ตู้เฟสนี่จะออกเท่าไหร่ โลเท่าไหร่ โอ้โห คนละ rate หรือเปล่า โอ้โห ฮาโลวีนเข้ามา ก็จัดว่าเดทอยู่ หลุด rate เกินไปแล้วหรือเปล่า เนี่ยมันตู้เฟสนะฮัลโหล ไป ต่อไป ปั๊บ ว่าไง โอ้ย เหมือนเดิม โอ้โห ลุงอีกแล้วว่ะ ลุงอีกแล้วว่ะ ไปไง เราก็จะ กดดูนะ อยากรู้นะตัวอะไรนะ อือหือ ไป ต่อไป เรียบร้อย <laughs> จุนวะ ไม่ไหวเลยว่าจุนเนี่ย จุนซัมเมอร์ นี่มันก็คนละที่กันอีกแล้ว ไปต่อไป ไม่เป็นไร เศษเกลือได้มาก็ไปปั้นตัวละคร ดีนะเกมนี้เกลือแล้วมันยังไปปั้นตัวละครได้นะ ถ้าเหมือนเกมอื่นนี่เกลือแล้วก็เกลือเลยนี่เกมเลยนะ โดนเล่นมาเยอะเลยนะ เกมนี้ ตอนเริ่มแรกๆนี่โคตรเล่นโคตรยากเลย เซิร์ฟ Japan arena นี่ไต่แทบไม่ขึ้นเลย คนแม่งโหดเกินไม่ไหวเลยวะ เราจะอาจจะยาวนะ เราจะไม่ตรงไม่ตัดอะไรเลย แต่ก็ต้องตัดอะมันยาวไปเดี๋ยวเหนื่อย ก็จะไหลเรื่อยๆนะ เร่งความยาวคลิป เปิดไปนาน รวมๆมันก็น่าจะสามร้อยโลอะ ก็น่าจะนานเอาเรื่องอยู่ ไหลไป โอ้โห กว่าจะถึงสามร้อยโลเฮียเหนื่อยตายห่ากันพอดีนะ นั่งคุยอยู่คนเดียวนี่มึงบ้าหรือเปล่า เออ ไปเอายาว เราก็จะไม่ลงไม่เล่นเอฟเฟกต์เหมือนเขานะ เราเป็นคนรีบนะ สายขี้เกียจนะ เน้นนอนตื่นพรุ่งนี้ ไม่ใช่อะไร อีวันพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานละ นั่งตัดคลิปแล้วก็ต้องไปทำงานต่ออีก เหนื่อยตายห่าเลย หยุดสงกรานต์ต้องมานั่งตัดคลิปเลย ไม่ไหวเลยวะ ไม่ได้เที่ยวไม่ได้เที่ยวเลย โควิดก็เยอะนะ ใครไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะช่วงนี้ ไม่ไหวเลย อันตรายนะ แต่ก็พออยู่ได้กันนะ อยู่บ้านนะ ออกไปไหนก็ใส่แมสกันด้วย เพราะข้างนอกมันอันตราย เฮ้ย ดูเบเดเฟอร์บ่อยติดเลย ติด ต่อไป เป็น ก็เหมือนเดิมนะ สเต็ป ดวงนะ ก็จะจั่วๆหน่อย ขาวจั๊วเลยขาวโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะ เฮ้ย ต้องมาแล้วเบิ่มเบิ่มหน่อยอ่ะ ต้องเบิ่มเบิ่มหน่อยเนาะ เบิ่มเบิ่มคือลือนะ เอ้ย ไม่ใช่ละมั้ง เอ้ย อย่าไปหวังอะไรกับพระเจ้าเยอะ โอ้โห โดดเล่นตลกมาเยอะไง เราอย่าไปหวังเยอะ แล้วก็กดแบบเรื่อยๆแบบไม่มีความหวังต่อไป เวลาเราต้องการนี่ไม่ค่อยจะออกกันสักทีนะ เวลาเรากดได้เล่นนี่แม่งออกดีจัง ก็ไม่รู้ทำไมนักหนานะ บางครั้งก็โลเดียวมาเลยนะ โอ้สบาย โอ้แต่ตัวไหนอยากได้เนี่ย โอ้ตายหายเอ้ย เป็นชาติก็ไม่ออก เรื่องที่เป็นไง ไอ้เหี้ยลำบาก ไอ้สัตว์ เปลืองเพชรไหม ทีนี้ก็ต้อง หมดจากนี้ก็เก็บเพชรไว้เปิด กาชาปีใหม่อะ แต่ก็คงไม่ทันอะ ก็เกลืออยู่ดี ปีใหม่ที่ผ่านมาบอกเลยว่าสุดยอดเลย <laughs> เพชรนี่ ลายไปกับน้ำหมดเลย สองร้อยกว่าโล แต่มันเป็นคลิปเก่าด้วย ตอนนั้นไม่ได้อัดไง แต่อันนี้อัดไว้อะ ไม่ไหวเลย ปีใหม่นี่เจ็บเยอะ ดีนะที่ยังเหลือเพชรมาไม่เปิด เซิร์ฟไทยก็เค็มๆปีๆหน่อย ไม่เป็นไร เราก็ไปยาวๆนะ เราก็ดูเรียบร้อย <laughs> เศษเกลือด้วย เศษเกลือมาเร็วว่ะ แจ๋วแจ๋ว ไป ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง มันซ้ำบ่อย แต่ก็ได้เพชร ไอ้ได้เศษเกลือเยอะอยู่ เศษเกลือเนี่ยจะเป็นเราจะไปแลกเศษตัวละครอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาปั้นให้ขึ้นหกดาวกัน ห้าดาวบ้าง หกดาวบ้าง ตอนนี้ตัวละครก็เยอะอยู่ แต่เซิร์ฟนี่ไม่ค่อยได้ปั้นอ่ะ ไม่ได้เล่นจริงจังเลย ป่าหรอกไม่มีเวลา เน้นฟาร์มไม่เน้นเดือด อืม แล้วก็ดูคกกันหน่อยนะ เปิดได้แบบทุลักทุเลหรือเปล่าจำไม่ได้ เอ้ย โคกนี่ได้ง่ายจำได้ ได้ง่าย ได้ง่าย ไปไง โอ้โห โอ้โห เรียงเลย <laughs> สอง สองฝั่งข้าง แล้วก็กลางหนึ่งใบ โอ้โห สเต็ปชิบหาย ไป ต่อมาต้องมาแล้ว ต้องมาเนี่ย ถ้าขนาดนี้ เออเฮ้ย ต้องโหลดแล้วแหละ ไม่ใช่ loading นะ โหลดแถบ โหลดแถบแถบบ้างอะ แถบล่างซ้ายอะ ต้องโหลดแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่มา loading แบบนี้นะ ต่อไป โอ้โห loading มา เฮ้ย มันต้องแถบ โอ้โห <laughs> เหมือนจะเป็นตัวซ้ำนะ โอ้ ตายแล้ว ตายตายตาย ว่าไง ตัวอะไร จัดมาดิ บึ้มบึ้มคือลือนะ บึ้มบึ้มคือ โอ้โห เทพเจ้าแห่งการยิงมิดว่ะ ลืมชื่อไปแล้ว ตัวละครเยอะไป ต่อไป เอ้ย loading ว่ะ <laughs> เอ้ย เอ้ย ลุงอีกแล้วว่ะ โอ้โห ใบแรกซะด้วย ตัวอะไรมา โชว์เลย โอ้โห ตามมาถึงนี่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเจอนะ ตายตาย เอ้ย ใบลุง ลุงออกบ่อยก็จริงนะ แต่ซ้ำเยอะไปหรือเปล่า ซ้ำเยอะไปหรือเปล่า ลุงอีกแล้ว โอ้โห ตายห่าแล้วกู โอ้โห ขาจุขาจั่ว ไป เราก็ต้องไล่ไปดูนะ ต้องไล่ไปดูทีละอันนะ ว่าไง ว่าไง ไปอีกดิ จะลีลาไปไหนวะ โอ้โห ไม่ กาชาปีใหม่ลุ้นตั้งนานได้ตัวนี้แหละ เออโห นี่นั่นหรือเปล่า โอ้โห ตอนนั้นลุ้นตั้งนานโห ตายตาย เจอบ่อยเหลือเกิน แล้วก็ไปแถไป สองร้อยสิบโลไปแล้วนะ เราก็จะกว่าจะถึงสามร้อยโลนะ เจ็บหมดแล้วเนี่ย เจ็บใจดี โอ้ ไม่ไหวแล้วว่ะ ว่าไง ต่อไป ความเกลือไม่ปราณีของท่านนะ ความเกลือจงสถิตอยู่แก่ท่าน เฮ้ย สวัสดี สมาชิกชมรมคนชอบ อืม ตายหาแล้วกู เอ้ย ถึงจะเปิดการันตี แต่ก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้หรือเปล่า ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้มั้ง ไปต่อ โลที่สองร้อยสี่สิบแถไปเยอะเกิน ออกนอกเรื่อง อ้าว อีกแล้ว ลุงอีกแล้วว่ะ ตาย มีแต่ลุงมา โอ้โห มีแล้ว ไม่ต้องก็ได้มั้ง จะซ้ำอะไรบ่อยเกิน ถ้านับรวมๆก็ ก็ไม่เชิงว่าเกลือนะ แต่มันได้แค่ตัวซ้ำเยอะไปหน่อย ลุงออกบ่อยอยู่ ออกบ่อยกว่าเซิร์ฟไทยนะ เพราะเซิร์ฟไทยมันตัวน้อยนะ ตัวละครยังน้อยๆ ไม่สู้เซิร์ฟ Japan แล้วก็ไป ต่อไป สุดยอด เราก็ นะ ก็อย่าพูดอะไรเยอะแยะนะเราก็ ตัวที่เราไม่ได้ก็เหลืออีกตั้งเยอะนะ ตู้นี้ ตู้เฟส ไปต่อ ตัวที่สองร้อยห้าสิบไป หกสิบต่อมา อีกสิบโลไป เราก็ต้องเล่นสูตรหน่อยนะ กดไป ลีลาเยอะ <laughs> ลีลาเยอะไม่ออกหรือเปล่า <laughs> พูดออกนอกเรื่องออกนอกทะเลเกินไปเยอะ ไม่ไหวเลยนะ ว่าไง อือหือ ขาวบุ๊เลย บุ๊บุ๊เลยอะ เย็ดเขเอ้ย เย็ดบี <laughs> ไอ้นี่เราก็ไฟมันพังนะ เราได้มาแล้วแหละ โลที่สองร้อยหกสิบนะ แต่ไฟมันพังนะ ได้จุนมาอีกตัวนะ จุนแท้งนะ แล้วก็ได้มาอีก โอ้โห ลุงมาสองใบติดกันสองรอบอันนี้ สุดจัดเลย คลิปนี้ก็ไม่ได้เกลือหรอก ออกเยอะเฉยๆซ้ำยับเลย ว่าไง ไปไหม เอ้ย เออเฮือ <laughs> เอ้ย รู้ว่าได้เศษร้อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้หรือเปล่า แม่ อย่างชอบเลย อย่างชอบเลยน้องแขวอย่าง ชอบเล่นเลยที่มันตลกดีนะ ออกมาแล้วก็จะเป็นอะไรไปนะ เออ ได้เศษร้อยหนึ่งก็ใช้ได้อยู่ เอ้ย ไม่เป็นไร ได้อยู่ อย่างน้อยเราก็ได้เศษแคลมาเพิ่มนะ ไม่ต้องเสีย เศษเกลือไปซื้อเพิ่มเยอะขึ้นนะ ว่าไง คลิปนี้ก็เหมือนจะไม่มีเสียงเพลงเหมือนเดิมนะ ไฟเสียงพังอีก <laughs> อัดแต่คลิปไป ไม่ได้อัดเสียงเพลงไง เราไอใช้โปรแกรมอัดของเครื่องนะ มันเลยไม่น่ามีเสียงมั้ง อัดน่าจะได้อัดแค่ภาพอะกับวิดีโอ แต่แม่งไม่อัดเสียงให้โคตรที่อะไร นี่ก็โหลดอีกรอบไหม ว่าไง โหลดตัวละครอะไร ว่าไง ต้องมาแล้วเบิ่มเบิ่มอ่ะ เบิ่มเบิ่มคืออ่ะ เฮ้ย รุ้งสองใบแล้วอ่ะ ไอ้รุ้งสองใบได้ออกบ่อยนะ การเหมาตู้นี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปดิ ตัวใหม่สองตัวเลยไหม หรือซ้ำหนึ่งได้หนึ่งอะ ว่าไงลุง โอ้โห หกดาวโคตรแรงอะนะ ยิงทีนี่สนามสะอาดเลย ว่าไง ว่าไง เรียบร้อยมาแล้ว เปโกลิน เปโกเฟส เป็นแท้งนี่ damage แรงชิบหาย ทางที่เป็นแท้งแท้ๆ แรงด้วยถึกด้วย โอ้โห บอกเลยสุดยอดแท้ง แต่ห้าดาวนี่ปั้นยากเลยนะ แต่เราก็ไม่ยอมนะเลยยี่สิบโลนะ เราก็จะเปิดการันตีไปเลย ไป เราก็ดีใจนิดหนึ่งอะตอนนั้น พักดีใจ พักดีใจ คุ้มค่าที่เสียไป เอาไปละ โลที่สามร้อยไป โลสิบโลสุดท้าย ว่าไง loading แล้วว่ะ เราก็จะตัดการโหลดไปเลยนะ อือหือ ตรุงจ้าเลย ว่าไง ว่าไง โอ้โห ลุงใบเดียวเองว่ะ เฮ้ย มันต้องสองใบแล้ว ไม่ตรงคอนเซปต์นี่ว่ะ ต้องเหมือนละ ไปดิ ต้องเหมือนที่คุยกันไว้หน่อยนะ ว่าไง ตัวอะไร เออคือ ไม่ไหวว่ะ ถึงจะได้รับ buff จาก buff กายภาพแบบ buff เวทอยู่ก็จริงอะ เป็นสายเวทที่ ทั้งได้ buff ทั้งกายภาพทั้งเวทนะ ก็ดีนะถ้าจะปั้นนะ แต่ก็คงไม่น่าจะได้ปั้นง่ายๆหรอก แคปรูปไปอวดเพื่อนนิดนึงอะเมื่อกี้ มา เราก็ถึงเวลาสมควรแล้ว ถึงเวลาแล้วแหละ มา สามตัวสี่ตัวนั้นที่ยังไม่ได้ เราก็จะแลกน้องครกนะ supporter นะ เราขาด support มากเลยไอดีนี้ แนวหน้านี่มาเต็มเลยแนวหน้าเนี่ย เราก็ปึ๊บเหมือนเดิม เรียบร้อย ได้ครกแล้ว หลังจากเกลือที่หายไปนานนะ เราก็ได้ครกมาอยู่ในมือ คลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะ ถึงไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ <laughs> คนดูจบนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เป็นช่องใหม่ด้วยแหละ ขอบคุณครับ